เพราะถ้าคุณไม่รู้จักตัวเองเนี่ย คุณก็ไม่รู้ว่าคุณต้องการอะไร ในชีวิต <coughs> ในชีวิต ในความหมายนี่คือ ทั้งชีวิต นะครับ เพราะว่า คนเราเนี่ย ไม่ได้มีช่วงชีวิต แค่ช่วงชีวิตเดียว เรามีช่วงที่เราเติบโต เรียนรู้ ผิดพลาด แก้ไข และลองอีกครั้ง มันคือกระบวนการในการหาตัวตนของเรา นะครับ และระหว่างทางแน่นอนเรา เราทำผิดพลาด เราทำสิ่งที่น่าอับอาย เราทำสิ่งที่ไม่ควรจะทำ และเราทำสิ่งที่ ไม่สามารถยอมรับได้ <coughs> แต่ประเด็นคือ ทั้งหมดที่กล่าวมาล้วนเป็นขั้นตอนในการหาตัวตนของคุณ นะครับ แล้วมันเป็นอะไรที่ คุณจำเป็นต้องทำ เพราะว่า หนึ่ง การที่คุณจะรู้ตัวตนของตัวเองได้ คุณต้องลอง ลองว่าชอบหรือเปล่า สองคือ คุณต้องพยายามที่จะลองมันเรื่อยๆ ความสม่ำเสมอ นะครับ มันคือเฟสของการทดลองแน่นอน คุณไม่สามารถที่จะลองครั้งเดียวแล้วรู้เลยว่าคุณชอบหรือเปล่า ไม่ คุณต้องลอง ลองเรื่อยๆ สามคือ คุณต้อง figure it out ว่าคุณพลาดตรงไหน คุณพลาดตรงไหน ระบุปัญหา ระบุข้อผิดพลาดของตัวเอง สี่คือแก้ปัญหาเหล่านั้น ส่วนห้าคือทำใหม่ ทำอีกครั้งหนึ่ง repeat it again โดยไม่มีปัญหาที่สร้างซ้ำมาระหว่าง process ที่ผ่านมาเมื่อกี้ มันง่ายๆแค่นี้เลยครับ แต่โจทย์คือคุณต้องมีวินัยและลองมันเรื่อยๆ เพื่อที่จะค้นหาตัวตนของคุณ process นี้เนี่ยใช้เวลาไม่เกิน สาม เดือนนะครับ ผมลองมาแล้ว ผมลองมาแล้วนะครับ เอ่อ ช่วงปลายปีที่แล้ว ผมได้ได้มีโอกาสเข้าไป เอ่อเรียนรู้ ใน ศาสตร์วิชาของการคำนวณ <coughs> คณิตศาสตร์นะครับ ซึ่งเป็นวิชาที่ เป็นวิชาที่ผมเองเนี่ย ผม ผมคิดเลขไม่เป็นเลยนะครับ ผมคิดเลขไม่เป็นเลย เพราะว่าตั้งแต่เด็กเนี่ยไม่เคยชอบเลขเลย ไม่เคยชอบตัวเลขเลย นะครับ เพราะว่าตอน ตอนที่อยู่เอ่อประมาณปสองเนี่ย <coughs> ผมจำได้ว่า มีครั้งหนึ่งผม ผมนับเลขผิด นะครับ ปกติ หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้าน เขาจะนับจากข้างหลัง แต่ผมนับจากข้างหน้า ผมจำได้แม่นเลย ผมนับจากข้างหน้า สิ่งที่ <coughs> สิ่งที่คุณครูทำคือ เขา เขาบอกทั้งห้องให้มองมา มองมาที่โต๊ะผม นะครับ แล้วเขาบอกว่า นี่คือ นี่คือสิ่งที่นักเรียน ที่ ที่ผิดพลาด จะโดน นะครับ หลังจากนั้นผมผมโดนครูตีมืออยู่ประมาณ เออล้านมันมีหนึ่งหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้าน ผมโดนตีมือไป ไปเจ็ดทีนะครับ เพราะว่าผมนับเลข หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้าน จากตัวเลขที่อยู่หน้าสุด ซึ่งมันเป็นตามความจริงมันคือหน่วย ที่เรียกว่าล้านหลักล้าน นะครับ ประเด็นมันอยู่ตรงนี้เลยครับ <coughs> ถ้าเราไม่ผิดพลาดเนี่ย ผมถามหน่อยว่าเราจะเรียนรู้ไหม ไม่ แล้วการศึกษาไทยมันเป็นส้นตีนอะไรทำไมสอนให้เด็กไม่รู้จักผิดพลาด ทำไมสอนให้ เนี่ยคำตอบมันมีแค่หนึ่งเดียว คุณต้อง คือผมเข้าใจว่ามันมันเป็นคำถามเชิงคณิตศาสตร์ ใช่คำตอบมันมีหนึ่งเดียว แต่ผมไม่ได้เจอแบบนี้ แค่ในคำตอบคณิตศาสตร์ ผมเจอแบบนี้กับทุก ทุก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 การศึกษาเลย ทุกๆวิธีการสอนของของระบบการศึกษาไทยเลย นะครับ ประเด็นคือ ถ้าคุณไม่พลาด คุณจะเรียนรู้ไหม ไม่นะครับ คุณต้อง realize ว่าเราเป็นมนุษย์ มนุษย์ทำผิดพลาด และเรียนรู้จากมัน นั่นคือมนุษย์นะครับ อ่ะเข้าเรื่องกันต่อ <coughs> ผมไม่ชอบคณิตศาสตร์ตั้งแต่เด็กเลย แต่ว่าเมื่อ ปลายปีที่แล้ว อย่างที่บอกไปคือผมมีโอกาสเข้าไปเรียนรู้ ในศาสตร์ของด้านนี้นะครับ ผม ผมจ้างติวเตอร์มา เอ่อ ผมเปลี่ยนติวเตอร์มาสองคน ไม่สาสามคนนะครับสามคน เพราะว่าสิ่งที่ผมบอกกับเขาคือ ผมจะเรียนคณิตศาสตร์ จากเลเวล จากไม่มีความรู้ไม่มีพื้นฐานเลยเนี่ย ให้สามารถที่จะสอบ จี อี ดี ได้ จี อี ดี คือหลักสูตรมัธยมปลายของอเมริกานะครับ ติวเตอร์คนแรกบอกว่า เป็นไปไม่ได้ ภายใน สาม เดือน you จะเรียนจาก no basics ไปถึงขั้น advanced สามารถสอบผ่านได้ เป็นไปไม่ได้ อ่ะ ตอนนี้คนแรกผมให้โอกาสเขา ผมบอกว่า งั้นเราลองเราลองเรียนกันดูก่อน <coughs> เราลองเรียนกันดูก่อน ผมก็เรียนไปประมาณ สอง อาทิตย์ นะครับ สอง อาทิตย์ หลังจากนั้นผมก็ cancel ไป เพราะว่าเขาไม่มีเขาไม่มีความเชื่อมั่นเลยว่ามันจะเป็นไปได้ และเขาไม่ไม่มั่นใจในวิธีการสอนของตัวเองด้วยว่า มันจะไปจากศูนย์ถึงร้อยสามารถสอบผ่านได้เนี่ย ในสามเดือน มันจะเป็นไปได้หรือเปล่า เขาไม่มั่นใจ ผมเขี่ยทิ้งนะครับ ผมปัดออก คนที่สอง บอกว่าห้าสิบ ห้าสิบ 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 ผม อ่ะงั้นลองดู นะครับงั้นลองดู คนนี้เหมือนกัน สุดท้ายแล้วไม่ได้เรียนกันต่อ คนนี้ผมลองอยู่สามวัน นะครับผมดูพฤติกรรมดูแววตาการสอนดูวิธีการสอนดูน้ำเสียงในการพูดดูแล้วแม่งไม่น่าใช่นะครับ ก็เลยยกเลิกไป <coughs> มาคนที่สาม ผมกรองมาดีหน่อย นะครับคนนี้บอกว่าติวเตอร์คนนี้บอกว่า อาจจะเป็นไปได้ถ้าเราเรียนรู้เร็ว อาจจะเป็นไปได้ถ้าเราเรียนรู้เร็ว คุยกันเสร็จวันนั้นผม ผมตกลงเลยบอกว่า งั้นเราลองดูสามวัน ลองดูสามวัน ถ้ายูสอนได้เข้าใจง่ายไอมั่นใจว่าไอเป็นคนเรียนรู้เร็วอยู่แล้ว แล้วไอมั่นใจว่าไอทำได้ <coughs> ผมบอกเขาไปแบบนี้นะครับ สิ่งที่เขาทำคือ เขา ปริ้นปริ้นกระดาษมาประมาณยี่สิบแผ่น นะครับทั้งหมดนั้นเป็นสิ่งที่เขา เรียนรู้มาทั้งชีวิตเลยเขาบอกว่าเขาเรียนรู้สิ่งพวกนี้มาทั้งชีวิตเลย เขาสรุปออกมาให้ยี่สิบแผ่นเป็นวิธีการง่ายๆ step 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 ผมก็บอกเขาไปว่าผมเรียนรู้ในรูปแบบไหนแล้วให้เขาสอนผมแบบไหน ผมถึงจะเรียนรู้ได้เร็ว เขาทำตามนั้นแล้วเขาปริ้นออกมายี่สิบแผ่น แล้วส่งมาให้ผมลองทำดู ปรากฏว่าคนติวเตอร์คนนี้สามารถทำให้ผม จาก no basics ไม่มี basic ในคณิตศาสตร์เลยคิดเลขไม่เป็นเลยคำนวณไม่เป็นเลย มาร้อยคือสามารถสอบผ่าน หลักสูตรมัธยมปลายของอเมริกันได้ ประเด็นมันอยู่ที่ว่าการหา การหาตัวเอง หารูปแบบในตัวที่ตัวเองเรียนรู้หาติวเตอร์ที่ใช่ หาสภาพแวดล้อมที่ถูกต้อง ไม่ว่าอะไรก็เป็นไปได้ทั้งหมดครับ ไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้มันอยู่ในหัว impossibility มันอยู่ในหัว limit เป็นอะไรที่เราสร้างขึ้นมาเอง เราสร้างมันขึ้นมาเราบอกว่า limit เราอยู่ตรงนี้เราไม่สามารถ เราไม่สามารถผ่านมันขึ้นไปได้ แต่ถ้าเราคิดว่ามันไม่มี limit ล่ะ limit มันหายไป สิ่งที่เกิดขึ้นคือเราไป ไปไป ไปไหนไม่รู้แต่ไปแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นอย่าเชื่อว่า limit มีอยู่จริงเพราะ limit มันเป็นอะไรที่ เราโปรแกรมขึ้นมาในหัวว่าเราอยู่ตรงนี้เราไม่สามารถขึ้นมาตรงนี้ได้เพราะเราติดเพดานตรงนี้ ถ้าคุณเชื่อว่า limit มันไม่มี มันก็จะไม่มีครับ เพราะฉะนั้น <coughs> จงเรียนรู้ จงลองเรื่อยๆ และจงหาคนที่ใช่ สภาพแวดล้อมที่ใช่ ชุดความคิดที่ใช่ แล้วคุณจะเจอวิธีของคุณเองครับ คุณอาจจะ achieve สิ่งที่คนอื่น อาจจะคิดว่ามันใช้เวลาเป็นปีๆ ปีครึ่งสองปีได้ ในเวลาสามเดือน ถ้าคุณเจอวิธีที่ใช่ กับคนที่ใช่ หลักการที่ใช่ สภาพแวดล้อมที่ใช่ อะไรก็เป็นไปได้ นี่คือเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อ สามเดือน สามสี่ เดือนที่แล้วนะครับ ซึ่งเหตุผลที่ผมต้องไปไปติวเนี่ย เพราะว่าผม drop ออกมาจากโรงเรียนตอนอายุสิบหก แล้ว ตอนนั้นออกมาเทรดนะครับ เทรด forex เทรดได้สองปีพอร์ตแตกเอ้ย เทรดได้หนึ่งปี ถึงหนึ่งปีหรือเปล่าไม่รู้ประมาณ สิบ สิบเอ็ด เดือนนะครับ หลังจากนั้นพอร์ตแตกแล้วรู้ว่าไม่ใช่ทางของผม จากนั้นผมก็เลยคิดว่า ระหว่างนี้ขอเรียนรู้อะไรที่ผมเองขาดมันไประหว่างทางแล้วกัน ผมเรียนภาษาเรียนคณิตศาสตร์นะครับ ระหว่างนั้นผมได้เรียนรู้ ผมผมได้ค้นหาวิธีที่ผมเรียนรู้วิธีการเรียนรู้ในแบบของผมเอง ซึ่งมัน work กับผมนะครับ ระหว่างนั้นผมได้ได้รู้ว่า <coughs> ผมเนี่ยเป็นคนที่ถ้าจะเรียนรู้อะไรใหม่ๆเนี่ยต้องเรียนรู้เป็น step หนึ่งยังไงสองยังไงสามยังไงสี่ยังไง มันต้องเรียงเป็น step ซึ่งเป็นขั้นเป็นขั้นเป็นขั้น ผมไม่สามารถเรียนรู้อะไรที่มันเป็นมันเป็นเขียนมาอย่างนี้ เขียนบทเขียนมันมาอย่างนี้ อ่านจบปุ๊บ แล้วลงมือทำผมไม่สามารถเรียนรู้ในรูปแบบนั้นได้ ผมต้องให้คนที่สอนผมเนี่ย list ออกมาเป็น step หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แล้วอธิบายว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนั้น แล้วสรุปให้ผม ผมด้วยวิธีนี้เนี่ย ผมจะเรียนรู้ไม่ว่าจะอะไรซับซ้อนแค่ไหน ผมจะเรียนรู้มันได้เร็วมาก เพราะมันคือวิธีที่สมองของผมประมวลข้อมูลและสรุปมันได้ง่ายที่สุด นั่นคือตัวอย่างนะครับ ผมเจอวิธีที่ตัวเองเรียนรู้ และผมใช้วิธีนี้กับทุกอย่างที่ผมต้องการเรียนรู้ และผมเรียนรู้มันได้เร็วมาก เร็วกว่าที่เร็วกว่า traditional way ที่คนอื่นเขาใช้สอนกัน เพราะผมรู้ว่าผมต้องการที่จะเรียนรู้แบบไหน ที่ผมเข้าใจได้มากที่สุดเร็วที่สุด และกลั่นข้อมูลออกมาได้ละเอียดที่สุด มันคือวิธีนี้ผมเจอมันนะครับ คุณสามารถปรับใช้กับเรื่องนี้ได้เหมือนกัน ประเด็นมันอยู่ที่ว่าคุณคุณต้องหาครับ คุณต้องหาว่าคุณเรียนรู้แบบไหน เพราะถ้าคุณไม่หา คุณก็ไม่รู้ พอคุณไม่รู้ คุณก็จะสับสนมึนงง สงสัยว่ามันเป็นไปได้หรือเปล่า สงสัยว่า potential ของคุณมันอยู่ตรงไหน คุณจะไม่มีไอเดียว่า ลองทำแบบนี้ไหมลองทำแบบนี้ไหมลองดูแบบนี้ไหม แบบนี้ไหมแบบนี้ดีไหมคุณจะไม่มีไอเดียพวกนั้นเลยเพราะว่าคุณทำตามสิ่งที่เขาบอก คุณทำตามสิ่งที่เขาบอก สิ่งที่ระบบบอกว่าแบบนี้ใช่ แบบนี้ดี คุณต้องเรียนรู้แบบนี้ ผมผมไม่เห็นด้วยร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าผมเชื่อว่าทุกๆคนมี way ในการเรียนรู้ของตัวเอง สิ่งที่เขาสอนในในหนังสือเนี่ย ในหนังสือในสมุดเนี่ย มันออกแบบมา โดยคนคนหนึ่ง ซึ่งคนคนนั้นอาจจะเรียนรู้ได้ ด้วยวิธีที่มันเขียนลงไปในหนังสือได้ดีแต่สำหรับคนอีกเก้าสิบเก้าล้านคนไม่ใช่ ปัญหามันคือตรงนี้ครับเพราะคุณถูกสอนมาให้มีวิธีเดียว ในการเรียนรู้ ทั้งนั้นที่จริงแล้ว come on มันมีเป็นแสนๆวิธีในการเรียนรู้เรื่องต่างๆเช่นเดียวกันกับการหาเงิน หนึ่งล้าน มันมีมันมีเป็นล้านวิธีที่จะหาเงินล้านไม่ได้มี สองสาม วิธีทำธุรกิจเป็นหนึ่งในนั้นลงทุนเป็นหนึ่งในนั้นอสังหาริมทรัพย์เป็นหนึ่งในนั้น หุ้นเป็นหนึ่งในนั้น Forex เป็นหนึ่งในนั้นคริปโตเป็นหนึ่งในนั้นแต่มันยังมีอีกเก้าร้อยเก้าสิบเก้าล้านวิธี ในการหาเงินล้านนั้นหรือมันอาจจะมีเป็นหมื่นล้านวิธีคุณแค่ไม่รู้จักวิธีที่จะคิดหา figure it out มัน เพราะฉะนั้น keep falling forward จงล้มเหลวเพื่อก้าวไปข้างหน้านะครับ เพราะการล้มเหลวเป็นเรื่องที่คุณ เป็นเรื่องที่คู่ควร เป็นคุณค่าที่คุณคู่ควร ผู้ชายที่ไม่เคยล้มเหลว ไม่มีเหี้ยอะไรเลย ถ้าเขาไม่เคยล้มเหลวแสดงว่าเขาไม่มีเหี้ยอะไรเลย เขาไม่เคยลงมือทำอะไรเลยไม่เคยสงสัยอะไรเลยและไม่เคยคิด จะบรรลุอะไรเลย ไม่เคยล้มเหลว ยิ่งผู้ชายคนหนึ่งล้มเหลวมากเท่าไหร่เนี่ยเขายิ่งเก่งขึ้นเท่านั้น นะครับ ยิ่งคุณล้มเหลวมากเท่าไหร่ทีเท่าไหร่ คุณยิ่งเก่งขึ้นเท่านั้น มันคือ paradox นะครับเหมือนกับเวลาที่คุณเข้ายิม เวลาคุณยกเหล็ก ยกหนักๆขึ้นมาคุณรู้สึกว่าคุณอ่อนแอมากเลยทำไมมันยกไม่ขึ้นทำไมมันเหนื่อยๆทำไมมันปวดแต่ความจริงแล้วคุณกำลังแข็งแกร่งขึ้น กล้ามเนื้อคุณกำลังเติบโตขึ้นเพราะมันไปทำยาทำทำลายไฟเบอร์ในกล้ามเนื้อคุณคุณกินโปรตีนเข้าไปมัน recovery แล้วมันขยายใหญ่ขึ้น เหมือนกับการ เอ่อลงทุนในตัวเอง มันทำให้คุณดูโง่ การเดินไปซื้อหนังสือเนี่ยมันอาจจะทำให้คุณดูแบบ ไม่มีความรู้แต่จริงๆแล้วมันกำลังทำให้คุณมีความรู้มากขึ้น มันเป็น paradox นะครับ มันเป็นมันมันกลับกันมันสวนกัน ความคิดความรู้สึกเรา มันสวนกับสิ่งที่ action มันกำลังจะลงมือทำ ซึ่งนี่แหละคือสิ่งที่คุณต้อง ignore หรือว่าไม่สนใจใยดีมัน อย่าใส่ใจความรู้สึก ความรู้สึกเป็นอะไรที่มามาไปไป และมันไม่จริงนะครับ อย่าเชื่อความรู้สึกของคุณ อย่าเชื่อความรู้สึกของคุณ common sense เชื่อได้แต่ความรู้สึกอย่าเชื่อมันนะครับ และคร่าวๆนี้คือบทย่อที่ผมสรุปสั้นๆมาให้ฟังนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะมาขยาย point ต่อ point ต่อๆไปในวิดีโอหน้านะครับ ผมจะให้คุณดูว่ามันมีอะไรบ้าง ผมจะให้คุณดู นี่นะครับ เอ่อค้นหาตัวเองให้เจอ ทดลอง หนทาง take action วัดผล แก้ไข ลองอีกครั้ง ลองอีกครั้งหนึ่ง บรรลุผลนะครับ นี่คือ step ที่ผม figure it out ออกมาได้ ระหว่างทางที่ผมเรียนรู้ skill ใหม่ๆ ในช่วง สามสี่ เดือนที่ผ่านมา แล้วเจอกันในคลิปถัดไปครับ